ลูกค้าได้ส่งก้อนพลอย Rubellite มาให้ผมช่วยประเมินครับก้อนพลอยจะมีน้ำหนักอยู่ที่
โดย
สิบเจ็ดกะรัตจุดห้าสี่สตางค์ลูกค้าให้ผมช่วยออกแบบช่วยคิดว่าจะเจียระไนออกมาเป็นรูปทรงอะไรดี
โดย และ ให้
และจากที่ผมประเมินเห็นข้างในเนื้อพลอยคร่าวๆลักษณะข้างในเนื้อพลอยจะไม่ค่อยสะอาดและมีรอยหมาธรรมชาติข้างในเนื้อพลอยเยอะ
และ ลักษณะ และ
ถ้าหากจะตัดนำส่วนที่ดีมาเจียระไนจะได้ไซส์เล็กครับจะเสียน้ำหนักพลอยเยอะก็เลยแนะนำให้เจียระไนตามก้อนพลอยเลยครับได้คุยกับทีมช่างเราจะออกแบบพลอยนี้ให้เป็นทรงหัวใจโดยที่ลักษณะของก้อนเขาเอื้ออำนวยที่จะให้ทำรูปทรงนี้นั้นผมก็นำพลอยไปโกนเพื่อให้ได้รูปร่างที่ต้องการจะทำพอเราได้รูปร่างที่ต้องการจะทำแล้วเราก็นำพลอยไปติดไม้ทวนเพื่อที่จะนำพลอยไปแต่งต่อไป
ก็ และ ผม ให้ โดยผม ว่า ก้อน โดย ก็ จาก ที่ พอเรา
พอเราแต่งพลอยเสร็จแล้วน้ำหนักของพลอยเหลืออยู่ที่ สิบสองกะรัตจุดสองสี่สตางค์จากนั้นเราก็จะนำพลอยไปตัดเหลี่ยมเข้าไซส์ หลังจากที่ตัดเหลี่ยมพลอยและเข้าไซส์เสร็จเราก็จะนำพลอยไปเจียระไนเป็นขั้นตอนต่อไป และเมื่อเราเจียระไนพลอยเสร็จแล้วพลอยก็จะออกมามีรูปทรงและมีรูปร่างที่เป็นรูปหัวใจมีเงาและมีประกายของเงาที่ชัดเจนเหลี่ยมเจียระไนเหลี่ยมแซมช่างเจียระไนพิถีพิถันและออกแบบนั้นตรงอย่างกับใช้ไม้บรรทัดตีเส้นน้ำหนักพลอยเหลืออยู่ที่
เหลี่ยม ที่ ได้ น้ำหนัก
เก้ากะรัตจุดสามเจ็ดสตางค์หลังจากเจียระไนเสร็จแล้ว
หลัง